เห็นเงียบๆ ไป ยายทองบ่ได้หนีหายไปไสเด้อจ้า เพื่อนๆ ทำงานอยู่จ้า ทำงานอยู่ในสวนจ้า ทำงานเก็บผักเพื่อสร้างรายได้ให้ครอบครัวเฮาเนาะจ้าเนาะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นครอบครัวเฮาต้องอยู่ต้องกิน ต้องมีรายการใช้จ่าย ยายทองมาเก็บผักจ้า ยายทองมาเก็บผักหุ่นไฮ มาเก็บผักไฮหวานจ้า อันนี้คือผักไฮหวานเด้อ ยายทองก็เห็นเพื่อนๆ ถามเข้ามาหลายๆ เนาะจ้าว่าผักแม่นผักหยัง เพิ่นว่าเพื่อนๆ ลางคนเพิ่นก็บ่ฮู้จักผักไฮเนาะจ้าเนาะ อันนี้คือผักหุ่นไฮเพื่อนๆ ผักไฮหวานจ้า ผักไฮหวานคล้ายๆ มะระขี้นกนี่แหละจ้า แต่ว่าบ่แม่น เพราะว่าอันนี้เขาสิมีรสชาติหวานแล้วก็บ่ขมจังซี้แหมจ้า บ่ขม มีรสชาติหวานแล้วก็แซ่บ ใส่อ่อม ใส่แกง ใส่อ่อมปู อ่อมปลา อ่อมกบ อ่อมเขียดเนาะจ้ะเนาะ ลวกกินกับป่นกับแจ่วได้เบิดจ้ะ นี่ ใส่อ่อมเนื้อแฮงแซ่บหลายจ้ะ นี่ยายทองปลูกไว้แบบธรรมชาติจ้ะ ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่ คิดว่าสิใส่ปุ๋ยอยู่ แต่ว่าบ่มีเวลาเนาะจ้ะเนาะ ยอดเขาก็สิงามๆ แบบนี้แหละ ถ้าว่าคันใส่ปุ๋ยเขาก็สิงามกว่านี้เนาะจ้ะ ยายทองก็เลยมาเก็บผักก่อน ค่อยสิไปเยี่ยมบ้านเพื่อนเนาะจ้ะ มื้อเช้านี่ก็ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนมาแล้วล่ะ นี่คือร่องผัก ตัดซุมื้อซุมื้อจ้ะ มื้อวานยายทองก็ตัดบ่เว้นจักมื้อ บ่ได้เว้นจักมื้อจักวันเนาะจ้ะเนาะ มื้อใดก็ตัดแต่ผัก มื้อใดก็เข้าสวนตัดผักอยู่แบบนี้ล่ะจ้ะ นี่ เป็นที่ต้องการของตลาดมากมายเนาะจ้ะเนาะ บ่เคยได้ไปขาย เพื่อนๆ บ่เคยได้ไปขาย แต่ขายอยู่กับสวนนี่ก็บ่พอขายจ้ะ ขายอยู่ในสวนนี่ก็บ่พอขาย ผักแทบสิป่งบ่ทันเนาะจ้ะเนาะ แทบสิป่ง แทบสิออกยอดบ่ทัน เพราะว่าเป็นผักที่ขายดีที่สุดในบ้านสวนยายทองจ้ะ เป็นผักที่ขายดีที่สุด ก็เก็บได้แน่ละจ้ะ นี่ยายทองพักเบรกทักทายหาเพื่อนเนาะจ้ะเนาะ ก็เก็บได้แน่แล้วเพื่อนๆ ก็สิงามๆ แบบนี้จ้ะ นี่ ยอดงามๆ อัวลัวแบบนี้ ลวกกินกับป่นกับแจ่วแซ่บแซ่บเด้อจ้ะ ผักชนิดนี้